อันนี้จะพูดเรื่องเกมนักมวยต่อ เกมนักมวยที่จะพูดนี่ก็จะเป็นแนวแนวอ่า เข้าไปในในใน ในห้องเวทีนักมวย คือต่อยคนเดียว แล้วก็จะมีตัวต่อย ก็เหมือนเหมือนเหมือน กระสอบทรายซ้อนมันจะเป็นกลมๆ แล้วก็มี ตัวพลาสติกด้านใน เราก็จะใส่นวมแล้วก็ต่อย แล้วมันก็จะวัดค่าคะแนนให้ตรงหนึ่ง สอง สามคือ เบาปานกลางแล้วก็หนักนั่นแหละมันเหมือนต่อยมวยบนเวทีสองคนนั่นแหละ อันนี้ก็จะเหมาะกับคนที่ ชอบเล่นเกมคนเดียว แล้วมันก็จะให้ให้ให้ผ่านไม่ผ่านนะอีกอีกอีกเรื่องหนึ่งในระบบของคอมพิวเตอร์ มันจะมีรูปแบบตั้งแต่เริ่มเล่นเกมคือระดับ basic จนถึงระดับ เก่งเก่งคือโปรอะไร มันก็จะ สามารถเก็บเหรียญเงินเหรียญทองได้ และค่อนข้างมีคนนิยมเยอะ และการให้ผ่านนะมันคือคอมพิวเตอร์เดียวที่ที่เทพแห่งนักมวยผู้มีหมัดอมตะสร้างอยู่แล้ว มันก็เหมือนจะ พอไว้ใจกันได้ และการเล่นนี่เหมือนการออกกำลังกายนั่นแหละ มันก็จะนับตรงหกยกบ้างสิบสองยกบ้าง แล้วมันก็จะให้เราพักหนึ่งนาทีแต่ละยกแต่ละยก พอครบสิบสองยกเนี่ยมันก็จะให้คะแนนว่าผ่านหรือไม่ผ่าน